กลไกการฝันเกิดขึ้นเนี่ยมันเลยทำอะไรอย่างที่เราคิดได้เหมือนในหนังเท่านั้นเอง อ่ะอาจารย์วออยากตอบไหม เอออาจารย์วออาจารย์วออาจารย์ธีรพลอ่า
สนุกด้วยแล้วกันสนุกด้วยผมก็ไม่รู้จะตอบยังไง
เอ่อผมยังไม่ค่อยเข้าใจคำถามถามถามใหม่เอ่อถามว่าอะไรนะ
ถามว่ามันมีอยู่จริงไหม
คือทุกวันนี้เรามันมีโลกคู่ขนานจริงหรือเปล่าครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มีความ
มันมีโลกคู่ขนานจริงไหมอาจารย์
หมายความว่าไงเวลาบอกมีโลกคู่ขนานนี่หมายความว่าไง
รู้กันโลกคู่ขนาน เราจะรับรู้ยังไงว่าเรามีโลกคู่ขนานจริงหรือเปล่าเพราะเราพูดถึงเรื่องความเป็นจริงนะครับ แล้วมันจริงหรือเปล่าที่มีโลกคู่ขนานที่เราเชื่อกันทุกวัน
คือเราเราตีกรอบง่ายๆก่อนว่าเราพูดกำลังพูดถึงหนังอยู่ และในหนังเรื่องเรื่อง Matrix เนี่ยกำลังนำเสนอสิ่งที่เรียกว่าเป็นโลกเสมือนจริง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคำถามมันคือว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมหรือในชีวิตจริงของเราหรือแม้กระทั่งในหนังเนี่ยที่จะซึ่งในหนังมันแน่นอนมันเกิดได้ แต่ในชีวิตจริงของเราเนี่ยมันจะมีโลกเสมือนจริงอย่างนั้นอยู่หรือไม่ ใช่ไหม อ่ะ
ยังไม่เข้าใจ <laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่า คือ โลกเสมือนจริงผมไม่ เดี๋ยวต้องขอขอไปคิดหน่อยผมไม่เข้าใจนะแต่ว่าคนชอบพูด virtual reality แบบเนี้ยนะแต่อย่างนี้ผมคิดว่า ถ้ามี คือเราอยู่ในโลก สมมุติว่าโลกแบบอันนี้โลกในความหมายโลกแบบ planet อย่างเงี้ยนะ เข้าใจว่าวิธีอธิบายว่าอยู่ในโลกอ่ะ น่าจะ make sense โดยวิธี มีกฎอะที่มัน apply กับของในประเภทเดียวกันผมเข้าใจอย่างนั้นนะ ถ้าเป็นของ physical ในโลก ก็มีกฎที่ apply กับ physical แต่มันหายากกฎที่จะ apply กับของที่ไม่ physical ซึ่งทุกวันนี้ยังหาไม่ได้เลย ในปรัชญาจิตวิทยาที่ทำอยู่ เอ่อ ถ้ายังหากฎในการอธิบายไม่ได้ก็ ผมก็ไม่รู้ว่าโลกประเภท จินตนาการหรืออะไรจะอธิบายยังไงแต่มันมีอย่างนี้นิดนึงคือ มันมีนักปรัชญาคนหนึ่งคล้ายๆไปไกลกว่านั้น ว่า เอ่อ โลกเราที่อยู่เนี่ย เป็นคล้ายๆหนึ่งในบรรดา คล้ายๆ possible world ที่จะเป็นไปได้ เอ่อ Leibniz อะ Leibniz เป็นคนบอกอย่างเงี้ย คือคล้ายๆ อาจจะเป็นไปได้ว่าโลกเราเป็นหนึ่งในบรรดา เหมือนกับถ้าใช้คำก็คือมีสถานการณ์ที่จะเป็นไปได้ แบบที่ผมไม่รู้ว่ากฎที่จะ apply กับสิ่งที่อยู่ในโลกมันเป็นแบบเดียวกันกับ จะไป apply กับโลกอื่นหรือเปล่านะสมมุติกฎฟิสิกส์อะไรก็แล้วแต่แบบเนี้ยสมมุติในความหมายนั้นแล้วก็ในความหมายทางจิตเนี่ยที่ผมบอกว่ายังไม่มีใครหากฎในการอธิบายปกติวิทยาศาสตร์เนี่ยเราอธิบายโดยอาศัย สิ่งที่เรียกว่ากฎหรือทฤษฎีอ่ะ เวลาสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันไม่ใช่เราอธิบายครั้งเดียวจบ แต่มันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นที่อยู่ในประเภทอย่างนี้ แล้ววิธีอธิบายคือหากฎมาบอกว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้ เพราะมันเป็นเหตุการณ์ในประเภทอย่างนั้น เราเลยต้องมีกฎอธิบาย ทีนี้สมมุติว่ามีมีโลกอย่างอื่นไม่รู้กฎเป็นอย่างนี้เปล่า และอย่างนี้มีอย่างนี้นิดนึง ผมเคยดูหนังอันนี้ อันนี้ก็นั่งคิดอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าสิ่งที่อาจารย์เอ่อเอ่อ
คุณอะไรวรวัฒน์พัฒนกิจ
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อาจารย์พิทักษ์
ไม่ปุรชัย สิ่งที่อาจารย์ปุรชัยพูดเนี่ยนะ เอ่อ clinical psychology ฟังแล้วโอ้โหมันไป overlap กับของที่เป็นเรื่องจริยศาสตร์เยอะเลย ทีนี้เอ๊ะแล้วขอบเขตของการแบ่งระหว่างเอ่อระหว่างของที่เป็น clinical psychology กับ ethics มันอยู่ตรงไหนทำให้เกิดปัญหาอันนี้คิดขึ้นตามมาทันทีเอ่อแต่อย่างนี้เอามันมีอย่างนี้ตะกี้นี้โลกไม่รู้เสมือนจริงหรือเปล่าแต่ผมจำได้สมัยผมเป็นนักศึกษาธรรมศาสตร์เนี่ยนะปตรีเนี่ย สิ่งที่เราชอบไปต้นอาจจะเคยไปดู แต่ก่อนนี้เกอเต้เนี่ยมันอยู่ตรงผู้จัดการอันนี้เออแล้วเขาเขาก็ฉายหนังยุโรปหนังอะไรอย่างเงี้ยแบบมีมหกรรมหนังยุโรป ตรงเกอเต้เดี๋ยวนี้เป็นผู้จัดการละเป็นสำนักพิมพ์ผู้จัดการอีตรงเขาเรียกอะไรนะ บ้านพระอาทิตย์อ่ะเออบ้านพระอาทิตย์ตรงนั้นแหละอีตรงท่าพระอาทิตย์ตรงนั้นอ่ะแล้วเดี๋ยวนี้ย้ายไปซอยงามดูพลีไงไอ้เกอเต้สถาบันวัฒนธรรมเยอรมันก็ไปใกล้ๆกับสถาบัน วัฒนธรรมฝรั่งเศสตรงนั้น ซอยงามดูพลีแถวๆย่านสาทรอะไรแถวนั้นมี ทีนี้มีอย่างนี้ผมไปดูหนังมาเรื่องหนึ่งอ่ะแล้วยังชอบอยู่จนถึงทุกวันนี้เลยเนี่ย แล้วก็ยังเอ๊ะมันคืออะไรยังตอบไม่ได้ไม่รู้เสมือนจริงหรือเปล่าคือตะกี้นี้เวลาบอกคนที่คล้ายๆ เป็นโรคในทางจิตสมมตินะ mental disorder บางอย่างอย่างเงี้ยนะแล้วเราก็ใกล้ๆอยากจะทำให้เขากลับเข้ามาสู่ reality แบบที่คนทั่วไปเป็น แต่สมมุติว่ามันมีคนที่โดย โดยมาตรฐานของสังคมเนี่ย มันไม่เหมือนเรา แต่มันก็ไม่ได้เป็นโรคจิตแบบไม่ว่าจะโรคอะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยนะ ทีนี้คนประเภทอย่างเงี้ย จะจะยังไงดีจะเราจะมี ทัศนะหรืออะไรเขาอยู่ของเขาได้คือหนังที่ผมไปดูอันเนี้ยคือมันมีเป็นหนังถ้าผมจำไม่ผิดเป็นหนังของฮอลแลนด์เป็นมหกรรมหนังยุโรป ย้ายจากเกอเต้ตรงท่าพระอาทิตย์ไปงามดูพลีนั่นน่ะก็จัดตรงนั้นหรืออาริยองผมจำไม่ได้ถ้าไม่ถ้าไม่นั่นก็อาริยองแถวนั้น มันเป็นหนังเรื่องหนึ่งอ่ะที่ไอ้ตัวเอกของเรื่องอ่ะ มันไม่ทำอะไรเลยอ่ะนอกจากใช้กรรไกรตัดแมงวันอ่ะ เออ เป็นหนังที่ผมชอบที่สุดในชีวิตเรื่องหนึ่งเลยอะ <laughs> ผมคิดว่านะ เออ แล้วก็มันผมก็ยังไม่รู้ว่ามันอะไรว่ามันถ่ายอะไร แต่มันนานมากแล้ว แต่จำได้เนี่ยเป็นหนังที่สุดโปรดในชีวิตเลย มันแบบมันไม่อยากทำอะไร มันแต่มันทำอย่างเดียว คือเอากรรไกรไล่ตัดแมงวัน มันเก่งมากเลยมาครับ มันอย่างเงี้ย สมมุติ จำไม่ได้ สมมุติมันไม่เป็นโรคจิตนะ และเราก็ไม่ต้องไปรักษามันใช่ไหม มันไม่ได้ disorder อะไร แล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ย เราจะเอายังไงสำหรับคนอย่างนี้ คนที่มี เขาอยาก เขาไม่ได้ทำร้ายใคร โอเค ทำร้ายแมงวันแน่ <laughs> อาจจะแมงวันหมดโลกก็ไม่รู้ ถ้าอันนี้แบบอย่างนี้เยอะๆนะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่นั่นไม่น่าหมดนะ มันแมงวันออกไข่เยอะ แต่อย่างเงี้ยเอาไหมอะ ยอม ยอมเปล่า เราจะคิดยังไง คนที่มีแบบเป็นคนอย่างนี้ ไม่ทำร้ายใครด้วย ตัดแมงวันอย่างเดียวอย่างเงี้ย เออ
อ่ะตอบของอาจารย์ธีรพจน์ก่อนนะครับ ถ้าตามปกติวิธีคิดเนี่ยก็คือถ้าเขาไม่ได้ทำร้ายคน แล้วเขายังใช้ชีวิตอยู่ต่อไปได้นะด้วยการตัดแมลงวันไปเรื่อยๆ คำถามคือถ้าเราไปยุ่งกับเขาเนี่ยเราเนี่ยแหละไปทำให้เขาอ่ะใช้ชีวิตปกติไม่ได้ เราก็จะไม่ยุ่งกับเขา คนบางคนก็มีความสุขเล็กๆน้อยๆในสิ่งเขาเรียกอะไร คือคนบางอย่างเขาผมเคยเจอคนที่นั่งมอง นั่งมองดอกหญ้าครับ แล้วก็มองทั้งวัน เพราะว่าเขามีความสุข คนอย่ามายุ่งกับผม เขามีความสุขอยู่อย่างนี้ แล้วพอถึงเวลาเขาก็หาอะไรกินของเขาเอง ชีวิตเขารันต่อไปได้ เดือดร้อนใครไหม ไม่เดือดร้อนใคร เขาไม่ได้ไปทำตัวเกะกะละลานใครทั้งสิ้น คนอย่างนี้เราก็ก็ปล่อยเขาไปเออตามเขาเรียกวิถีชีวิตของเขานั่นแหละ ย้อนกลับไปในของ Matrix นะครับเอออันนี้ตอบแทนอาจารย์วรวัฒน์นะฮะ นี่เป็นตัวแทน <laughs> ก็คือว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่อยากจะรู้ว่ามันมีโลกเหมือนใน Matrix หรือเปล่า ก็ให้ดูว่าวิทยาการหรือเทคโนโลยีเนี่ยเราสามารถทำได้ถึงขั้นนั้นหรือเปล่า ที่ทำให้คนเหมือนกับ freeze อยู่ในโลกของความฝันไปได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่รู้ด้วยว่าอันนี้คือความฝัน ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีเขาเรียกวิทยาการถึงขั้นนั้นก็โอกาสก็เป็นไปได้เออมันเหมือนหนังหลายๆเรื่องที่ทำเป็นแคปซูลแล้วคนไปนอนแล้วฝันถึงว่าเราเป็นอะไรบางอย่างแล้วก็เลือกได้เนี่ยคล้ายๆกัน โลกเสมือนจริงอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้เมื่อวิทยาการวันหนึ่งเราพิสูจน์แล้วว่าเฮ้ยมันทำได้ แต่ณปัจจุบันที่รู้นะครับ ยังไม่มีเทคโนโลยีทำได้ถึงขั้นนั้นอ่ะตอบทั้งสองคำถาม มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
คล้ายคลึงกับเรื่อง Inception ใช่ไหม
อะไรนะ
Inception
คล้ายคลึงกับเรื่อง Inception อย่างไร
ก็คือเขาสร้างโลกเสมือนขึ้นมาในความฝั
เขาเสร็จแล้วในตัวเอกของเรื่องก็คือว่า เอ่อภรรยาของตัวเอกของเรื่อง รู้สึกว่าโลกสับสนนะครับระหว่างโลกจริงกับโลกในความฝัน
คือมันเป็นนักแฮกความความฝันอ่าแล้วก็แบบว่า
ไปดูอยู่อ่ะ
เออใช่เคยดูอยู่นะ
อ่า
มันผมเดียวกันใช่ไหมครับ
ถ้าเป็น Inception เนี่ยมันจะเป็นคนละแบบกับของ Matrix แล้ว Inception มันเป็นในระดับ individual อะ เออที่ไอตัวเอกมันต้องพกอะไรบางอย่างไว้เพื่อให้ยังรู้ว่าไอเนี่ยมันคือความเป็นจริงอยู่ หมุนหมุนไปเรื่อยๆเฮ้ยมันมีวันอื่นด้วยเว้ยอ่ะนี่ไม่ใช่ละ มันมันต่างมิติกันน่ะถ้าเป็นในแง่นี้อาจจะทำให้ฝัน อาจจะกระตุ้นบางอย่างได้แต่ของ Matrix มันคือมันมันคือทั้งโลกอ่ะ เออมันเป็นเช่นนั้นเองมีคำถามไหมครับ ถามได้นะฮะถ้าใครสงสัยใครรู้อยากจะถาม อยากตอบแล้วเร็ว
ครับเพราะว่าเราก็วางในจิตวิทยาก็เราก็วางอยู่ในความสุขความจริงถ้าไม่ก็ช่างมันใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ในทางจิตวิทยาเนี่ยคือผมบอกว่าเราศึกษาตั้งแต่กระบวนการที่เรารับข้อมูลเข้ามา กระบวนการตีความ กระบวนการที่สิ่งว่าสังคมเนี่ยมันมีอิทธิพลต่อเราจนถึงในท้ายที่สุดเนี่ยแล้ว เราสามารถที่จะอยู่บนโลกนี้ ได้อย่างปกติสุขจริงหรือเปล่า ปกติแล้วพอมาตรงนี้มันจะเป็นการตีความต่อไปแล้วว่าสุขของเราคืออะไร ที่เมื่อกี้อาจารย์ธีรพจน์บอกว่าเออเป็นในส่วนของคาบเกี่ยวในส่วนของมอเล่าเนี่ยก็จะสารภาพนะครับว่าสามเล่มเนี่ยผมยืมมาเอง
อ้าวว่าแล้ว
เออ อ่าสามเล่มนั้นผมยืมแต่ผมคืนไปแล้ว เออที่อาจารย์หาไม่เจอไม่อยู่กับผมแล้วนะครับ เออแต่เล่มเล่มหลักยังอยู่กับเล่มผมมีเล่มรวมนะถ้าสนใจก็ขอยืมได้ เออ มันไม่ใช่ว่าเราไม่สนใจว่าความจริงจะเป็นยังไงแต่เราสนใจแล้วว่าความจริงนั้น ความจริงที่เรารับรู้เนี่ยผมเมื่อกี้ผมอาจจะพูดแบบสุดขั้วเกินไปหน่อย เราจะสนใจตรงที่ว่าแล้วความจริงที่เรารับรู้เนี่ยมันส่งผลกระทบยังไงต่อตัวเราจริงๆกันแน่ เกรดออกมาไม่ดีเรากล้าจะรับรู้ความจริงไหมในบางครั้งการที่เรามาตรวจสอบว่าสิ่งที่เราเชื่อเนี่ยมันคือจริงไม่จริง มันเป็นยังไงเอายกตัวอย่างอันนี้เกริ่นนำสู่ครั้งต่อไปนะครับอ่านศิลป์เสวนาเรื่องราวของความรักนี่โดยอาจารย์ปุญชรัตน์คนนี้นี่เอง <laughs> อ่ายกตัวอย่างเช่น
นิด หนึ่งนิดหนึ่งเอาอ๋อให้จบกัน
แป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวผมลืมเดี๋ยวผมลืมเหมือนกัน เออถ้าอาจารย์ขัดผมผมลืมเหมือนกัน อ่ายกตัวอย่างเช่นสมมุติว่า เราเชื่อว่าคนคนหนึ่งชอบเรา เราเชื่อว่าคนคนหนึ่งชอบเราเราเชื่อว่าคนคนหนึ่งอุตส่าห์ทำดีกับเราเขาน่าจะชอบเราแหละ สิ่งที่เรารับรู้ เรารับรู้อย่างนี้เสร็จผลก็คือแล้วเราจะตอบสนองอย่างไรต่อไปเป้าหมายของเราคืออะไรความคาดหวังของเราคืออะไร และในท้ายที่สุดเราบังเอิญว่าเผลอลืมตัวไปว่าโอ้จริงๆเราเขาไม่ได้ชอบเรานี่เขาก็ทำดีกับทุกคน อ่าอันนี้อาจจะโดนใครหลายๆคนหรือเปล่า เออเรื่องมันก็เศร้าอย่างนี้แหละชีวิตอ่าแต่ เราจะรับมือกับความจริงชุดนี้ได้ยังไง ว่าจริงแล้วเขาก็เป็นอย่างนี้ของเราเราก็คงต้องมีชีวิตของเราต่อไปเรารับรู้ความจริงอย่างไร เฮ้ยไม่จริงอ่ะเขาก็ยังชอบเราตรงนี้ถึงถึงตรงนี้แหละจะเป็นช่วงที่เราต้องพิสูจน์ความเชื่อแล้วว่าแล้วคุณรู้ได้อย่างไรว่าเขาชอบคุณ ถามว่าเราไม่เราไม่ใช่เราไม่สนใจความจริงเหรอไม่ความจริงเราก็สนใจแต่เราสนใจที่ว่าเราเมื่อความจริงชุดนั้นมันเข้ามาถึงคุณแล้วสิ่งที่สำคัญกว่าคือคุณรับมือมันยังไง เนี่ยเขาทิ้งคุณไปแล้ว เออทิ้งคุณไปสามปีแล้วคุณก็ยังคิดถึงเขาอยู่ ช่วงเวลาที่มันไม่คาบเกี่ยวเนี่ยสารภาพบทบาทที่มันไม่สอดคล้องกันคุณจะรับมืออย่างไรสิ่งสำคัญที่ในทางจิตคลินิกมองคือเรื่องของ coping skill ความสามารถในการรับมือกับปัญหา ชุดความจริงมันเข้ามาอยู่แล้วครับแล้วมันต้องพิสูจน์อยู่แล้วว่าจริงไม่จริงจริงไม่จริง แต่จริงแล้วแล้วมันยังไง แต่ถ้าเราเชื่อไม่จริงเราเราก็ดิ้นทุรนทุรายไปการที่เราไม่เชื่อว่ามัน เอ้ยการที่เราเชื่อว่ามันไม่จริงมันจะส่งผลอย่างไร และการที่เราเชื่อว่ามันจริงจะส่งผลยังไง เราเลยมักจะดูผลกระทบของมันเป็นหลักผลกระทบต่อใครต่อเรา และต่อสังคม เนี่ยพอเข้าใจมากขึ้นไหมฮะ อ่ะเมื่อกี้อาจารย์ธีรพจน์บอกลืมยังครับ
ลืมเลย
อ่า อาจารย์พิพัฒน์ครับ
อ่ะ
ปิด
ปิดเลยเหรอครับ
จะจะปิดก่อนแล้วพี่พัฒน์
จะอาจจะสรุปไหม
มีใครมีคำถามอีกไหมฮะ
มีคำถามไหมฮะ
มีคำถามไหมครับสงสัยใครรู้ เออ
ความความรักเป็นความจริงไหม
หรือ อ่าความรักคือความจริงหรือเปล่า อ่า อันนี้เป็นคำโปรยในครั้งต่อไปมาดูกันเยอะๆนะครับอ่ะเชิญครับ
คือคือเขาบอกว่าอาจารย์บอกว่ามันมีช่วงหนึ่งที่เราควรที่จะ coping ใช่ไหมครับว่าสิ่งเราเนี่ยมันเราควรจะไปหลีกหนีมันยังไงแต่คือถ้าถ้าเขาสมมติเขากลับมาครับ ถ้าคนคนนั้นเขากลับมาหาเราแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเขาใช่อะแต่แต่เขาเคยทำร้ายเรามาก่อนแต่ช่วงเวลาเนี้ย เขาเขาดีกับเราเงี้ยครับแล้วเราไปแชร์ identity กับเพื่อนอีกคนนึง ว่าเอ้ยเขาเปลี่ยนไปจริงๆนะแต่จริงๆแล้วอ่ะเขาอาจกำลังหลอกเราอยู่เพราะแล้วพวกนั้นเขา abuse เราอะครับ อย่างเงี้ย
อ่ะ
มันมันเรียกว่าเขาเขามาให้เรารักจริงๆหรือเปล่า แล้วเราจะรับรู้ abuse ของเขายังไง
โอเคขอขออนุญาตตอบ
ไม่ไม่
ผมขออนุญาตตอบว่าวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์
อ่า แต่ถ้าเพิ่มเติมนิดนึงคือว่าพอเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยคุณเลือกคุณเลือกที่คุณจะเชื่ออะไรแล้วคุณจะทำตามอะไร สิ่งสำคัญยิ่งกว่านั้นเมื่อคุณทำอะไรไปแล้วก็ตามคุณต้องยอมรับผลของมันให้ได้ ไม่สำคัญว่าคุณจะเชื่อว่าเฮ้ยเขาแบบมาให้ความหวังเราเฮ้ยหรือเขามาหลอกเรา คุณจะเชื่ออะไรในเรื่องของคุณแหละ เพียงแต่ว่าความเชื่อของคุณจะ lead ไปสู่พฤติกรรมของคุณ และพฤติกรรมของคุณต้องเกิดผลของพฤติกรรม ผลของพฤติกรรมนั้น คุณต้องเป็นผู้รับมันเอง คุณรับมันได้หรือเปล่า มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกเชื่อความเชื่ออะไร แต่ถ้าเขาไม่ได้หลอกคุณแต่คุณเชื่อว่าเขาหลอกคุณ คุณก็จะทิ้งโอกาสนั้นไป คุณก็ต้องยอมรับผลที่คุณทิ้งเข้าไปตรงนั้น ชัดเจนไหมครับ โอเค วันนี้ไม่น่าเชื่อนะครับ ตอนแรกอ้าวมีคำอ๋อเกือบลืมอยู่ใกล้ไปหน่อยนะ
ค่ะคือ ในทางจิตวิทยามันจะมีทฤษฎี bottom up กับ top down และอยากรู้ว่าในทางปรัชญา
ดีอะไรนะ
ต้องอธิบาย
ในการรับรู้
ในทางปรัชญา bottom up top down มีไหม
เกี่ยวกับเรื่องอะไรอ่ะ
เกี่ยวกับ perceptual processing
เออหรือว่า
การรับรู้เข้า
อธิบาย
อ่าพออธิบาย
นะฮะ อ่ะแนวคิดนะครับทางจิตวิทยาการรับรู้เนี่ยแนวคิดเนี่ยมันจะมีบอกว่าการรับรู้ของมนุษย์เนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่สองระบบก็คือระบบที่เรียกว่า bottom up แล้วก็อีกระบบหนึ่งเรียกว่า top down เนาะ bottom up ก็คือจากก้นไปจากข้างล่างไปสู่ข้างบนถูกไหมนะ top down ก็คือจากข้างบนลงมาข้างล่างนะกรณีที่เกิดขึ้นของการรับรู้ทั้งสองแบบเนี่ยมันเกิดขึ้นในในกรณีที่แตกต่างกันไปเนาะ bottom up เนี่ยคือการที่เฮ้ยเรารับรู้ในลักษณะที่ว่ามีคุณลักษณะของสิ่งเร้าแบบใดแบบหนึ่งวงกลมวงกลมมีเส้นตรงเอ้ยตรงนี้รับรู้ว่าเป็นทรงกระบอกรับรู้ว่าเป็นแก้วอีกทีนึงค่อยๆขึ้นไปค่อยๆขึ้นไปจากรูปทรงรูปทรงค่อยๆตีความขึ้นมาเรื่อยๆถูกไหมอันนี้ก็คือ bottom up ก็คือจากจากองค์ประกอบของสิ่งเร้าขึ้นไปตีความถึงความหมายคุณสมบัติต่างๆของสิ่งเร้าทีนี้เนี่ยมันจะมีแบบ top down นะแบบ top down เนี่ยมันจะใช้ในกรณีไหนล่ะก็คือกรณีที่สิ่งเร้านั้นๆเนี่ยมันมีความไม่ชัดเจนเนาะ สมมุติอาจารย์จับอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้คือกล่องอะไร ทุกคนรู้ป่ะเห็นกล่องนี้เต็มๆป่ะว่านี่คือกล่องอะไรไม่เห็นแต่หลายๆคนตอบได้ว่านี่คือกล่องของ โออิชิเพราะว่าเราเนี่ยใช้ top down analysis เนาะก็คือใช้ความรู้เดิมใช้ ประสบการณ์เดิมของเราเนี่ยมาจับว่าอ๋อตรงเนี้ยมือมันบังไว้จริงๆมันเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเนาะแล้วเอ้ยกล่องแบบนี้เคยเห็นมาก่อนนี่นาน่าจะเป็น ของกล่องอะไรนะกล่องอ้อสุดท้ายก็รู้ว่าเป็นกล่องโออิชิอันนี้ก็คือการใช้องค์ความรู้เข้าไปจับ สิ่งเร้าก่อนอันนี้คือเรียกว่า top down เนาะอันนี้ก็คือแนวคิด bottom up ของกับ top down ของของของการรับรู้ครับอาจารย์
คือ คือเอ่อผมไม่กล้าตอบเพราะว่าขอเก็บไปคิดก่อนละกัน ดูเหมือนเรื่องใหญ่โต เอ่อแล้วก็แต่แต่มันคืออย่างนี้เอ่อ คล้ายๆบางทีถ้าสมมุติว่า เรารับรู้โลกเนี่ยนะผมผมเข้าใจว่าในปรัชญาขณะนี้เนี่ยมันกำลังให้ความสำคัญเกี่ยวกับประเด็นหนึ่งซึ่งเราไม่ได้พูดในในวันนี้และอาจจะตอบคำถามเกี่ยวพันกันนี้ก็คือว่า เอ่อ ตะกี้นี้เราพูดถึง qualia ซึ่งเป็นคล้ายๆ subjective experience เป็น เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราเอง เอ่อแล้วเราก็ คาดว่าโลกใช้คาดว่าไม่รู้ถูกป่ะแต่ represent โลกอะตามที่เรารับรู้ qualia นี้ เอ่อแต่มันมีอีกอันหนึ่งที่คล้ายๆเวลาที่เราคิดเกี่ยวกับสิ่งต่างๆเนี่ย โลกที่เราคิดนะนะ มันคืออะไรอันเนี้ยตอนนี้กำลังคนกำลังที่แบบว่าสนใจของอย่างเงี้ย เขาเรียกในภาษาปรัชญาเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของ intentionality เอ่อคือเวลาเราคิดเกี่ยวกับสิ่งนั้นสิ่งนี้เนี่ยคอนเทนต์ของสิ่งที่เราคิดมันคืออะไร ซึ่งไม่ไม่สไม่ต้องสนใจว่าโลกเป็นยังไงก็ได้ แต่เวลาเราคิดเราคิดอะไรอย่างไรอันนี้เป็นเรื่องที่แบบว่า กำลังผมก็ไม่กล้าตอบแต่ว่าดูเหมือนไอ้เรื่องนี้คนกำลังฮิตกันในในปรัชญาอยู่พอสมควรขณะนี้ เอ่อซึ่งไม่จำเป็นต้องใส่ใจกับโลกข้างนอกหรืออะไรละแต่สนใจเฉพาะของที่เราคิดอยู่ แต่ตะกี้ที่จะพูดแล้วบอกลืมแต่ไม่ลืมละลืมนึกขึ้นได้ก็คือไม่เกี่ยวกับไอ้ตะกี้นี่ intentionality อะไรอย่างเงี้ยนะแต่มันเกี่ยวกับว่าทำไมอันนี้แค่สงสัยคนรุ่นใหม่เนี่ยสนจะสนใจดูหนังอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะถามอะไรเกี่ยวกับหนังแม้แต่ Matrix เนี่ยนักปรัชญาสนใจมากมายเลยตั้งเป็นกลุ่มถกเถียงเรื่อง Matrix กันกันน่าดูเลยเอ่อเอ่อแล้วตอนนี้แต่แต่ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยดูหนังเลยไม่ทั้งทั้งที่ดูแป๊บเดียวก็เบื่อแล้ว Matrix ไม่อยากดู แต่ที่ชอบดูคือหนังจีนกำลังภายในตอนนี้ <laughs> ยังอยู่แล้วก็ผมก็ผิดหวังตัวเองขณะนี้เพราะว่า เนี่ยอดดูหนึ่งตอนเลย เพราะว่ามันมาสองทุ่ม เอ่อโลกของผมเนี่ยเป็นโลกหนังจีนกลางภายใน <laughs> กระบี่เย้ยยุทธจักรเคยดูไหมเออกระบี่เย้ยยุทธจักรดีชอบมากมันสลับซับซ้อนดีแล้วก็พอไม่ได้ดูมันมาสองทุ่มของ ที วี บี ไอ้ไอ้ของ True เนี่ยนะมันอยู่ใน ที วี บี พอไม่ดูสองทุ่มผมก็ต้องไปนอนดึกแล้วคืนนี้ ก็คือมันมาเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งอีกรอบหนึ่งเออ ติดติดมากติดก็ต้องดูเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งแล้วพรุ่งนี้ผมต้องไปสอนเก้าโมงแต่ยังไงก็ต้องดูเนี่ยเป็น <laughs> โลกของผมเป็นอย่างนี้
ได้ครับ
ครับ
เออ ผมรู้สึกว่า top down กับ bottom up มันคล้ายคลึงกับการแยกระหว่างภาวะวิทยากับญาณวิทยาของ ของของทางปรัชญา
อ่าทีนี้ในเชิงของปรัชญาเดี๋ยวฝากเป็นการบ้านอาจารย์ธีรพลแล้วกันเนาะ
ไว้รอบหน้า รอบหน้า
อ่าฮะ
ยาก
โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงทุ่มหนึ่งแน่โอ้ไม่น่าเชื่อ อ่าเราเริ่มตั้งแต่กระบวนการที่แต่ละคนเนี่ยรับรู้ข้อมูล จากภายนอกมาทีละนิดทีละนิดเข้ามาสู่สมอง จนถึงสู่กระบวนการตีความ จนถึงกระบวนการที่เราใช้ประสบการณ์ของตัวเราเองในการตีความรวมถึงสภาพของสังคมมัน force ให้เราตีความ แล้วมีการตีความในเชิงว่าเออไอ้จริงไม่จริงมันคืออะไรมันมีทฤษฎีแนวคิดต่างๆมากมายทั้งทางจิตวิทยาและในทางปรัชญา แต่ถ้าใครสังเกตดูดีๆนะครับเราก็จะพบว่าในทุก จังหวะในทุกขั้นตอนของกระบวนการรับรู้เนี่ยมันมีสิ่งที่มันบิดเบือนเราอยู่เสมอ เราไม่มีทางบอกได้ว่าสิ่งที่เราเชื่อนะทุกวันนี้เนี่ยว่าเราเป็นใคร มันจริงได้ยังไง เออแต่ผมก็บอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดว่า อย่างน้อยที่สุดเวลาที่เราคิดว่ามันจริงหรือมันไม่จริงเนี่ย ถ้าคุณหาความจริงอันนั้นไม่ได้ ต้องพยายามหาได้ว่าแล้วสิ่งที่คุณทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมัน ส่งผลอย่างไรบ้างกับตัวคุณพยายามมองมันตามความเป็นจริง คำว่าตามความเป็นจริงเนี่ยมันอาจจะเป็น subjective นิดนึงแต่ผมว่ามองดูดีๆว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณทำให้คุณรู้สึกอย่างไร แล้วก็พยายามปรับตัวไปให้มันเหมาะกับแต่ละสถานการณ์นั้นๆอันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจะฝากไว้เท่านี้ ขอบคุณอาจารย์พิพัฒน์นะครับที่ให้โอกาสมาพูดในวันนี้
ก็ขอบคุณทุกท่านเช่นกันนะครับ ก็เอ่อ คือจริงๆแล้วเนี่ยอยากอยากร่วมวงเสวนาเหมือนกันแต่คนมันเยอะนะครับ คือผมว่าทั้งโบราณคดีทั้งประวัติศาสตร์ ซึ่งเป็นทางของผมแล้วกันนะครับ ก็มีการถกเถียงเรื่องนี้กันมากนะครับ ทั้งเรื่องไอ้ความจริงการรับรู้ต่อความจริงอ่าเอ่อเราจะเข้าใจอดีตที่เป็นจริงได้ยังไง มันอาจจะเป็นแค่แฟกต์เฉยๆหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอ่อยังไงก็ตามนะครับก็ก็ก็ขอบคุณทุกท่านมาก แล้วก็รวมถึงถึงอ่าอ่าใครอีกหลายคนนะครับ โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่นะครับเอ่อสำหรับ เอ่อใบแบบประเมินนะครับ รบกวนเอามาคืนทางด้านหน้าด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนเอ่อศิลป์เสวนาในครั้งหน้านะครับ จะเป็นเรื่องที่เข้ากับบรรยากาศนะครับ แล้วก็อาจจะตอบคำถามว่า เอ๊ะ รักของเธอเป็นจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือเรื่องปรัชญาของความรักหรือรักเป็นเพียงแค่สารเคมีนะครับ วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องนี้นะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ
แกกับอาจารย์เลย
ได้ สวัสดีครับ